Superman ครับ โอ้โห นี่คือตัวอย่างที่ทำยอดวิวอย่างมหาศาลอย่างที่หลายๆคนไม่คาดคิดไว้ วันแรกเหมือนจะ ยี่สิบ ล้านแล้วอ่ะ คิดดูแล้วกันว่ามันมันมหาศาลขนาดไหน แล้วก็สร้างความหวังให้กับแฟนๆ ดี ซี เนาะ แล้วก็เหมือนกับว่าปลดเปลื้องความรู้สึกอะไรหลายๆต่อหลายอย่างของแฟนๆ ดี ซี ว่าเฮ้ย คนยังยังชอบ Superman อยู่ไหมวะ Superman ยังเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงอยู่ไหมวะ มันพิสูจน์ครับว่าว่ามันเป็นแบรนด์ที่แข็งแรง แต่ส่วนหนึ่งที่ก็ต้องหยิบมายกมาพูดคุยด้วยก็คือ ความแปลกใหม่และความดั้งเดิมในตัวอย่างนี้ ผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญมากที่เกิดขึ้นในตัวอย่างนี้ คุณเห็นทั้งความแปลกใหม่และดั้งเดิมของมันในเวลาเดียวกัน ฉากแรกที่ผมอยากบอกว่ามันคือความแปลกใหม่สำหรับผมเลยคือการที่เลือกนำเสนอ movement แรกของ Superman เนี่ย ไม่ใช่การที่เขาบินขึ้นครับ แต่ว่าเป็นวันเวลาที่เขาอะไรครับ ล้มลง นั่นคือสิ่งที่เราเห็นสิ่งแรกใน Superman ตรงนี้คือ การล้มลงของตัวอย่างเนื้อก็ล้ม การล้มลงของ Superman ที่เราเห็นในตัวอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น Superman ของ Superman Return เอง ไม่ว่าจะเป็น Superman Original เอง หรือแม้แต่ Man of Steel เอง สิ่งที่เรามักมองเห็นคือการบินขึ้น สิ่งที่เรามักมองเห็นคือการยิ่งใหญ่ มันคือการให้คนเชื่อได้จริงๆว่าคนคนนี้บินได้จริงๆ แม้แต่ในโปสเตอร์เองก็ตามแต่จะรู้ว่า look up คือเรามองเหมือนมอง Superman บิน แต่ในตัวอย่างแรกเขากลับสร้างความแปลกใหม่โดยเราเห็น Superman ล้มลง Superman เจ็บปวด Superman ทนทุกข์มันเป็นภาพใหม่ ที่สวนทางกับรูปลักษณ์ของ Superman ที่เป็นความ original และดั้งเดิมที่เลือกใช้สีน้ำเงิน สีแดงที่มีความคลาสสิกมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่เราเห็นต่อมาเลยก็คือใบหน้าที่เจ็บปวดของ Superman นี่ไม่ใช่ Superman ที่บินมาฝึกบินแล้วล้ม แต่ Superman ที่เจ็บปวดจริงๆ ได้รับอาการบาดเจ็บ ได้รับความเจ็บปวดอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือความแปลกใหม่ครับ เราเราตั้งคำถามเลยว่า Superman ในตัวอย่างอื่นมันต้องเห็นเขาแข็งแกร่ง หรือถ้าเจอผู้ต่อสู้ก็คือเห็นฉากต่อสู้เลย แต่นี่คุณไม่เห็นฉากต่อสู้ คุณเห็น Superman ล้มแล้ว คุณเห็น Superman เลือดออกแล้ว มันเป็นความแปลกใหม่ที่ใส่เข้ามาให้กับตัวละครนี้ ให้กับจังหวะการแนะนำตัวละครนี้ และขัดแย้งกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ Superman เคยทำ ผ่านมา สิบเก้า วินาที ยี่สิบ วินาที สิ่งที่คุณได้รับคือสิ่งใหม่ และเขานำเสนออะไรต่อมาครับ เขานำเสนอรูปลักษณ์ใหม่ของคลาร์กเคนต์ รูปลักษณ์ที่ท่ามกลางผู้คนไม่ได้อยู่ในเมืองที่มีคนน้อย ความเป็นคลาร์กเคนต์ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรออกจากผู้คนเหล่านี้ ถ้าเทียบกับรูปก่อนคลาร์กเคนต์ไม่ได้เด่นเลยครับ คลาร์กเคนต์เป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่ขัดแย้งกับ Superman Superman โดดเด่น Superman เด่นชัด ต่อให้ล้มลงเขาก็ยังโดดเด่น แต่คลาร์กเคนต์คือ ส่วนหนึ่งของสังคม กลืนไปกับวัฒนธรรม กลืนไป นี่คือการปลอมตัวที่แท้จริงครับ คือคุณต้องกลืนไปกับสังคม Superman ทำได้ครับ Daily Planet เข้ามาปุ๊บแนะนำ Daily Planet แล้วก็ย้อนกลับมา ความเจ็บปวดของ Superman อีกครั้ง ความโดดเด่นท่ามกลางหิมะสีขาวของ Superman มันขัดแย้งกับ ความเป็นคลาร์กเคนต์เมื่อสักครู่ซูมเข้าไปฟืด ตาสีน้ำเงินของเขาอะอ่าอ่ะเจมกันแนะนำชื่อเนาะ กลับมา Daily Planet นะครับ ก็มีความ มีความเรโทรอยู่ในตัวเนาะมีความแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แม้ว่าจะมีความเป็นทีวีเนี่ยมันดูร่วมสมัยนะ แต่ว่าการตกแต่งเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีความเรโทรย้อนยุคอยู่สูง สีสันต่างๆ ผู้คน มันมีความเรโทรอยู่การแต่งตัวมันแอบจะมีความย้อนยุคนิดๆนะครับลุยส์เลน นะครับ ไม่ใช่ลุยส์เลนในในบริบทที่เราเคยเห็นกันเป็น ผู้หญิงใส่สูทแต่ว่ามีความแบบเฮียวเฮียวฟิลเฟียวนะครับ ใส่เสื้อกั๊ก นี่จะใส่กางเกงด้วยนะครับ โลกเนี่ยจะเห็นว่าแฟชั่นต่างๆหรือแม้แต่พวก architect ต่างๆเนี่ยก็จะมีความ ลักษณะที่ที่ไม่เหมือนกับโลกแห่งความจริงสักเท่าไหร่ มีความกึ่งกึ่งย้อนยุคนิดนึงรวมถึงแฟชั่นนะเนาะอย่างที่อย่างที่ย้ำไปแล้วการเลือกใช้สีต่างๆเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มีความโค้งมน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องราวของยุคนี้ สักเท่าไหร่ Daily Planet เนี่ยเป็นสีทองก็ ก็นำมาสู่เขาเรียกว่านำมาสู่ สถาปัตยกรรม แล้วก็การตกแต่งภายในที่เลือกจะเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวละครมันโดดเด่นขึ้นมา สังเกตได้ว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาล สีเหลืองเหมือนกัน แต่ว่าคลาร์กเคนกับลูอิสเลนก็จะโดดเด่นด้วยการเป็นสีดำกับสีขาวที่ดึงให้พวกเขาโดดเด่นขึ้นมาจากตัวละครอื่นๆที่อยู่รอบๆที่ตัดสินใจจะเป็นสีน้ำตาลกันไปซะทั้งหมดนะครับนี่ก็จะเห็นว่า มีการแอบส่งสายตากันสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ผมชอบการการที่แตกต่างโดยการใส่แว่นไม่พอยังมีความแบบหัวหยิกนิดนึง เออ นะครับ อ่ะ แล้วก็มีการโชว์ว่า Guardian of Galaxy นะครับ นี่ก็มีคลาร์คลาร์กเคนอยู่ที่ฟาร์มเนาะ Smallville นะครับ ก็จะเห็นรูปลักษณ์ของของ ของคุณพ่อ ผมจำชื่อไม่ได้ละ คุณพ่อก็แตกต่างจากทุกเวอร์ชันนะ เวอร์ชันอื่นๆก็จะมีความแบบความเท่ผมเยอะๆอันนี้ก็เป็นความแบบ หัวล้านอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเป็นความต่างที่เลือกจะเล่าตัวละครนี้ออกไป ก็จะเป็นผู้ชายเท่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพ่อ Superman เป็นผู้ชายเท่ๆแต่ว่า อันนี้เป็นด้านตรงข้ามของความเท่เลย ไม่ได้เป็นชาวสวนเท่ๆแมนๆแต่เป็นแบบเป็นลุงคนนึงเตี้ยๆอ้วนๆนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีความรักก็เป็นไอดอลของ Superman ได้อยู่ดี ต่อให้เป็น ลุงหัวล้านอ้วนๆเนาะก็ น่ารักดีนะ เป็นเป็นการเป็นการใส่แนวใหม่ว่า เอ้ย ความว่าเท่ความว่าเป็นฮีโร่เป็นพ่อของซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นมีรูปลักษณ์แบบซูเปอร์ฮีโร่นี่หว่า ความเข้มแข็งมันไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่มันอาจจะอยู่บางอย่างที่อยู่ภายในเราก็ได้นะครับ มันเป็นรูปลักษณ์ที่ขัดแย้งกับรูปลักษณ์ของเขานะครับ กรกฎาคมเนี่ยเอาเรื่องนี้ก็น่ารักนี่นะผมว่าผมว่าการแนะนำคริปโตเนี่ย น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดของของตัวอย่างนี้เลยครับเขารู้ว่า Superman มันเป็นของของเก่าเราเห็น Superman มาหลายเวอร์ชันแล้วมันมีความคลาสสิกเยอะแยะมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่ Superman ไม่เคยถูกนำเสนอก็คือการมาถึงของคริปโตเนาะ มันดูยากมากๆครับที่จะนำเสนอเวอร์ชันที่มันที่มันเป็นคนแสดงได้แต่ว่าครั้งนี้เจมส์กันทำได้จริงๆครับแล้วทำให้รู้สึกว่าเออ เราอยากเห็นคริปโตนะแล้วก็มาแบบเป็นก้อนเลยตอนแรกผมดูใน reaction ครั้งแรกผมไม่รู้อะไรด้วยซ้ำนะ แต่พอเห็นนี้แล้วโอ้รู้สึกว่าเออนี่ไงคริปโตมาแบบอย่างนี้เลยอ่ะเออมาแบบตนตัวตัวเลยอ่ะแล้วก็มาแบบพร้อมกับ ไอ้นี่ด้วยนะผ้าคลุมอ่ะมันแบบมันดูน่ารักอ่ะเออเนี่ยมันมันแบบดูน่ารักมากๆเลยอ่ะเออมาเป็นคริปโตแล้วก็เป็นจุดเด่นว่าเออ นี่คือ Superman ที่ที่ที่โอเคแหละเรามีสิ่งใหม่นะเราเห็น Superman บาดเจ็บเราเห็นสถาปัตยกรรมเราเห็นโลกบางอย่างที่มันมันไม่ใช่เหมือน Superman แต่ว่า มันก็มีความคลาสสิกบางอย่างที่มันเป็นแบบย้อนกลับไปหาความเป็น original จริงๆของ Superman ที่ไม่เคยมีใครทำได้ผมเลยบอกว่า มันคือตัวอย่างที่ผสมความเก่าและความใหม่ใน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 สุดที่มันโอเคมากๆนะครับ อันนี้ก็เห็นนะพากลับบ้านนะ นี่ โอเคนี่ก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็อ่ะแน่นอน ต้องช่วยคน ยังไง Superman ก็ต้องช่วยคนและการช่วยเหลือผู้คน คือส่วนหนึ่งของการเป็นซูเปอร์ฮีโร่อันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับทุกคนยังไงสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ การสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ไม่ช่วยคุณเลยมันมันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะคุณค่าคุณอยู่นั้นถ้าคุณไม่มีช่วยช่วยคุณมันก็จะเป็นหนัง adventure บางอย่าง สำหรับ Superman การช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นมากๆและเป็นสิ่งที่สำคัญครับ มันควรจะอยู่ในตัวอย่างเพื่อเน้นย้ำกับคนว่าฉันมาช่วยคน อันนี้ก็เห็นว่าเป็นน่าจะเป็นไคจูสักตัวแหละครับเออก็มาช่วยเด็กปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตามเรื่องตามราวเนาะ แล้วก็เห็นภาพแรกวายร้ายของเราพี่เล็กซ์ลูเทอร์นะ ผมว่าตอนแรกผมนึกภาพนิโคลัสโฮ เป็นเป็นเล็กซ์ลูเทอร์ไม่ออกนะแต่ว่าเออดูตัวอย่างนี้แล้วเรารู้สึกว่าเออมัน มันดูเป็นเล็กซ์ลูเทอร์ที่แบบมันร้ายจริงๆอ่ะเออมันไม่ได้แบบเป็นเนิร์ดนี่ลูเทอร์คอปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีฉากถือปืน ซึ่งก็ไม่รู้กระสุนคริปโตไนท์หรือเปล่านะ Superman มีทำหน้าด้วยนะแบบ Superman เหรอวะ <laughs> แล้วก็มีน่าจะโดนน่าจะโดนขัง นี่แล้วก็มีคนยกธง อันเนี้ยผมไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะแต่ว่าอาจจะเป็นแบบ reference จาก comic ตัวผมจำได้มันมี reference comic Death of Superman อันหนึ่งที่มันจะเป็นธงแบบนี้แต่ว่าในบริบทนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรแต่แบบอาจจะเป็นขอร้องขอความช่วยเหลือ Superman หรือเปล่าแต่ทำไมถึงได้ได้เลือกใช้เป็นธงในเรื่องหา Superman โบกธงอะไรเงี้ยหาเป็นเรื่องราวของความหวัง เออเหมือนกับพระเจ้าเรียกพระเจ้าให้ช่วยหรือเปล่าแต่ขณะเดียวกันแล้วก็มีคนร้องขอแต่แล้วก็เรียกนั่นแหละกันแล้วก็มี ก็มีคนที่แสดงความเกลียดชังอยู่เช่นเดียวกันนะครับเออก็นั่นแหละฮะ เออก็เป็น เรื่องที่แบบงงๆนะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมต้องเข้ามาตึกนี้ทำไมคนอื่นห้ามเข้าเกาะตอนตอนดูผมตัวอย่างผมงงเหมือนกันเอาแล้วทำไมห้ามทำไม นั่นเนี่ยเนี่ย Stark Industrial มันคืออะไรวะผมก็ไม่ใช่แฟน ดี ซี นะแต่มันคงเป็นสถานที่อะไรสักอย่างแล้วเห็น Superman ที่แบบเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะเนาะ แล้วก็เจอ กายการ์ดเนอร์นะ Green Lantern ก็เป็นลักษณะหน้าตาแบบติดฮาเออเอาหน้าตาแบบไม่ได้เอาเท่อะเออสภาพคือไม่ได้เอาเท่อะเอาแบบเอาแบบติดฮาคืออย่าลืมนะทุกคนว่ามัน ว่ามันมันไม่ใช่โลกแบบ architect แบบบ้านเราแฟชั่นแฟชั่นต่างๆมันก็จะไม่เหมือนกันนี่ก็ใช้พลัง Green Lantern นี่ก็ Mister Terrific นะครับมี Hawkgirl เออมีเนี่ยแล้วก็มีไคจูตัวนี้ ซึ่งก็เป็น Superman น่าจะสู้กับไคจูเมื่อกี้แหละที่ที่ถึงได้ตัวดำแบบนั้นนะครับ นี่ก็มีฉากนี้เบรนี่บางคนก็บอก Brainiac หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีความสัมพันธ์ระหว่าง Superman กับโลอิสเลนซึ่งเอาจริงความสัมพันธ์กับ Superman โลอิสเลนเนี่ยมันเป็นมันเป็นหัวใจของหนัง Superman ในทุกภาคเนาะไม่ว่าจะเป็น Superman คลาสสิก Superman Returns หรือว่า Man of Steel ที่ตามต่อด้วย Justice League ความสัมพันธ์ ของเขากับโลอิสเลนเป็นเหมือนเป็น มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Superman ยังเป็น Superman อยู่มันมีความเชื่อในมนุษย์ด้วยจากโลอิสเลนนี่แหละนะครับ นะแล้วก็มีฉากจูบกันนะครับ นี่แล้วก็มีหุ่นยนต์ นี่ แล้วก็มีหุ่นยนต์มีไอเขาเรียกว่าอะไรฐานทัพผมเรียกฐานทัพแล้วกันนะครับฐานทัพของเขา นะครับฐานทัพมีตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้คือ Brainiac หรือว่า บิซาโลแต่ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่แฟน ดี ซี จริงๆนะแต่ว่าคงเป็น หรือเป็นซูเปอร์ฮีโร่คนอื่นผมก็ไม่รู้นะผมไม่ใช่แฟน ดี ซี นะแต่ว่าก็ ก็ก็ชอบในในการนำเสนอว่าแบบเออกูมีตัวประหลาดประหลาดเยอะนะกูมีอะไรให้มึงดูเยอะแต่ว่านี่ก็มีชุด เอาตึกถล่มถล่มให้เห็น มีเล็กลูเทอร์บาดเจ็บร้องไห้มันขนาดนั้นเลยนะมันมันไม่รู้ว่าตัวละครมันมันดูแบบ มันดูแบบโหดอ่ะมันดูเอาจริงอ่ะหน้าตามันดูเอาจริงเอาจังอ่ะเออมันไม่ได้แบบเป็นแนวแบบ แนวแบบเจสซี่ไอเซนเบิร์กอะนะ เออเนี่ย Bolivia Tube a Massive at Border เออน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ที่ชายแดนนะแล้ว Superman ต้องไปช่วย นี่ก็แบกของยกของดันของนะตามสภาพคลาสสิกของ Superman นี่ก็กลับมาคริปโตอีกครั้ง แล้วก็สู้กันที่นิวยอร์กเมทหรือเปล่า สู้ใครก็ไม่รู้ผมก็ดูไม่ค่อยออกนะ พวกซูเปอร์ฮีโร่ ดี ซี ผมไม่ค่อยรู้จักนะอันนี้จะเป็น Mister Terrific ครับใช้พลังเป็นเป็นสาย tech นะ แล้วก็บินให้ดูตอนจบ แต่ต้องบินให้ดูสุดท้ายก็บินให้ดู ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ที่ผมแปลกใจนิดนึงก็คือเขาจบด้วยด้วยความรักระหว่าง Superman กับลูอิสเลน แค่กอดจูบกันแล้วก็เป็นความคลาสสิกกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับตาของ ดี ซี ซึ่งไม่ได้ขึ้นมาก่อนเนาะ ปกติตา ดี ซี เนี่ยจะขึ้นมาก่อน แต่อันนี้ เลือกจะเลื่อนขึ้นตา ดี ซี ใน ในครั้งสุดท้ายมากที่สุด อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับ มันคือ มันคือตัวอย่างที่ เล่นกับ กับสิ่งใหม่และสิ่งเก่าอย่างพอดิบพอดี แน่นอนถ้าเป็น Superman ที่แบบเหมือนกับ Man of Steel หรือว่าเหมือนกับเวอร์ชั่นของ Superman เลย คนจะตั้งคำถามทันทีนะครับว่า คุณสร้างสิ่งนี้มาเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเจมส์กันต้อง ต้อง ต้องบีบบังคับอยู่แล้วครับว่าเขาต้องสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมา และสิ่งใหม่ที่ว่าเลยก็คือ ก็คือการต้องบริหารจัดการว่าคุณจะหยิบ Superman ออกมาเป็นแบบไหน คุณจะหยิบเป็น Superman เป็นซูเปอร์ฮีโร่คนแรก มันก็จะไปซ้ำเดิมกับสิ่งที่มีอยู่ โอเค งั้นฉันหยิบ Superman มาอยู่ใน ในโลกที่ ที่มีซูเปอร์ฮีโร่อยู่แล้ว โอเค แปลกใหม่แล้ว ฉัน ให้เห็นคุณเห็น Superman ที่ร่วงหล่น เห็น Superman ที่คุณเจ็บปวด อ่ะ แปลกใหม่แล้ว แต่ชุด ชุด Superman ของฉันเป็น Superman คลาสสิกนะ อ่ะ เหมือนเดิม ฉันอยู่ในโลกที่มีความเป็นคลาสสิกนะ มีความบรรยากาศของความเป็นคลาสสิกนะ มีความเป็น monster มีไคจู มีการช่วยเหลือคน อ่ะ กลับไปเหมือน Superman เวอร์ชันคลาสสิก มีเรื่องความรักของลูอิสเลน กลับไปมีความสัมพันธ์กับความคลาสสิกครั้ง แต่มีสิ่งใหม่และเป็นความคลาสสิกด้วยคืออะไรครับ ก็คือคริปโต ผมว่าคริปโตคือพระเอกของตัวอย่างนี้จริงๆครับ คริปโตคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่า มันเก่าและใหม่ในเวลาเดียวกัน แล้วมันมอบสิ่งที่มันที่มันแปลกใหม่ได้จริงๆ แล้วทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย คุณจะเล่นกับคริปโตยังไง แต่คุณเห็นมันไม่กี่วินาทีในตัวอย่างนี้ คุณซื้อแล้วนะ ผมซื้อคริปโตแล้ว ตอนแรกผมแบบยังไงวะ เหมือนกัน แต่พอดูตัวอย่างแล้วซื้อ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะบอกว่า นี่คือตัวอย่างที่ perfect มากๆนะครับ ในการบริหารจัดการสิ่งเก่าและสิ่งใหม่ได้อย่างดี เราพูดถึงถึงตัวอย่างที่บริหารจัดการสิ่งที่ไม่ดีก็คือตัวอย่างอย่าง Snow White อย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่า มันมีความ identity crisis สูงมากๆ มันมีความไม่แน่ใจว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไร แต่ Superman นี่คือตัวอย่างที่บริหารจัดการความเก่าความใหม่ความต้องการของทุกสิ่งทุกอย่างออกมา ได้อย่างดีและทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าติดตาม การปิดด้วยความรัก และการปิดด้วยตา ดี ซี เหมือนกันบอกว่ากูกลับมาแล้ว พวกกูกลับมาแล้ว แบบที่แฟนแมนยูชอบพูดกัน แล้วผมคิดว่า ดี ซี กลับมาแล้วจริงๆครับ กับตัวอย่างของ Superman คิดยังไงครับ เห็นด้วยกับผมไหมว่ามันเป็นการประสาน เห็นด้วยกับผมไหมว่าคริปโตคือตัวเอกของคลิปคลิปนี้ ตัวอย่างตัวอย่างนี้ และเป็นน่าจะเป็นตัวเอกที่ทำให้ดึงดูดผู้คน ไปได้มากที่สุด คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างนะ ครับ